<laughs> พี่พี่วิ่งแล้ว <laughs> หนูปั่นจักรยานคู่ใจนะคะ เบิ่งบรรยากาศพ่อพ่อแม่มักบ่แบบว่าบ้านเฮาปังปันปันปันลูก สวัสดีลูกสาว สวัสดีค่ะ สวยมากบรรยากาศขอบคุณค่ะ วันนี้หนูจะมาพูด อ่า มื้อรับเชิญของหนูกับอ้ายมานะนะคะสิบเอ็ดกรกฎาคมสิบเอ็ดกรกฎานะคะ ที่ขอนแก่นพ่อพ่อแม่แม่สามารถให้มาลัยหนูกับอ้ายได้เด้อค่ะ แต่ว่าก็ก็ยังเป็นกลุ่มปิดอยู่เหมือนเดิมนะคะ ราคาบัตรก็จะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าร้อยสามสิบเก้าประมาณนี้นะคะ ของของอ่าพี่ๆในปฐมบันเทิงศิลป์นะคะบ่แน่ใจว่าของวงเพิ่นเฮ็ดหรือว่าของพี่ๆเพิ่นแยกออกมาเฮ็ดต่างหาก แต่ว่าจะเป็นธีมแบบว่า ลูกทุ่งลูกทุ่ง เพลงพ่อพ่อแม่ที่บ่เคยได้ยิน ที่บ่เคย แบบมีในหัวเลยสำหรับที่อยากให้ลูกร้อง <laughs> แล้วมันยากมากต้องมาเป็นโจทย์ให้ลูกสาวว่าหนูจะทำได้ไหม อากาศดีมากเย็นนี้ไลฟ์สดร้องเพลงนำเด้อค่ะ บรรยากาศสวยงามทำให้คิดถึงบ้านเลยคนน้อย เพลงคู่นางไอไม่ใช่ค่ะ เป็นแบบธีมแบบลูกทุ่ง ลูกทุ่ง ลูกทุ่งบักคักค่ะ ไทยจ๋าเลยหลวงตาเข้าพรรษาพอดีเลยนมัสการหลวงตานะคะ ไปสัมภาษณ์ <laughs> เป็นทวง ห้องไลฟ์สดเก็บเสียงไหมคะลูก ยังไม่เก็บค่ะ สปอยจากเพลงสปอยจากเพลง เพลงคู่ของแม่สุนารีค่ะอ้ายหนูบอกเลยได้เนี่ยทุกทุ่งจ๋าเลย แล้วก็เป็นเพลงสมัยเก่าด้วย เป็นแบบโจทย์ท้าทายสำหรับหนูกับพี่มานะปะคะพี่มานะก็บอกว่า ยังบ่เคยลองนะคะ ไม่เคยเข้า